ศีตุลนะคะไพ่บทสรุปที่ออกมาใบนี้จริงๆเหมือนถ้าแปลแบบดีๆเอาดีๆเลยนะเอาดีๆใบนี้เหมือนพระเอกขี่ม้าขาว มีคน support มีคนคอยช่วยนะคะ ตกตกไม่สุด ไม่คนก็เทวดาแล้ววะที่คอยโอบอุ้ม เออ ง่ายๆเลยนี่แปลแบบดีๆเลยนะ อีกแง่หนึ่งแง่ไม่ดี แง่ไม่ดี มีอะไรที่ปิดบังหรือซ่อนเร้น อ่า น้ำท่วมปากพูดและบอกอะไรใครไม่ได้ ในเดือนกุมภาพันธ์ ออกแนวแน่นอกแต่ยกออกไม่ได้ นะ นี่ นะ เส้นสายไปอีก <laughs> อกหักแต่บอกเมียไม่ได้ใช่ <laughs> ไอ้แบม อกหัก อกหักบอกผัวไม่ได้บอกเมียไม่ได้เออ <laughs> เอามาดูไพ่ใบแรกที่ปะหน้าตัวเรา ไพ่ใบนี้ปะหน้าตัวเราหมายถึงตัวตนเราเลยนะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะความรู้สึกวันนี้จะนานาลินะ สุดจัดจริงแล้วหนึ่ง <laughs> อะไรนะ บอกแล้ว บอกแล้วเดี๋ยวเมียตีหัวไงแม่เออ <laughs> เข้าใจอันนี้เข้าใจ <laughs> ใบนี้ปะหน้าเราเลย บอกถึงตัวตนเรานะบอกถึงตัวตนเราความ เราอะ ความรู้สึกเราอะ มันมีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ตัวคนเดียว เหมือนเหินห่าง นะเหมือนเหินห่าง คนใกล้ตัว หรือความรู้สึกของเราอาจจะมองว่าเขาห่างเหินเราไป นี่นี่ความรู้สึกนะในเดือนกุมภาพันธ์นะของชาวราศีตุลนะ จะเป็นลักษณะนี้ แง่หนึ่งแปลแบบทั่วไปเลยใบนี้ไพ่เดินทางนะคะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีตุลมีเกณฑ์เดินทางห่างบ้านห่างครอบครัวห่างคนรัก มิได้อยู่ด้วยกันนะ หรือถ้าไม่งั้นก็ต้องระวัง ทรัพย์สินมีค่าของรักของหวงสูญหาย แตกหักพัง นะคะก็ ระวังแค่นั้นเองนะคะรอบคอบนิดนึงใบนี้ไพ่ไพ่คดีความนะ อ่ะคำว่าไพ่คดีความอ่ะอันแรกแวบมาเลยคือเอ้ยในเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีตุลนะคะจะมีในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาล หรือการได้รับหมายต่างๆอ่านะ ตัดแง่พวกนี้ออกไปตัดแง่พวกนี้ออกไป งานเอกสารต่างๆ เอกสารสำคัญทางราชการต้องรอบคอบต้องดูดีๆนะคะนะเออระวังโดนสวมรอยอะไรประมาณนี้นะคะ มาอีกแง่หนึ่งในเรื่องความรู้สึก ตัวเราเป็นคนที่มีความยุติธรรมเส้นตรงเส้นหนึ่ง <laughs> แต่เจ้านายนี่สิ โคตรลำเอียงเลยมักตัวเรามักจะไม่ได้รับความยุติธรรมจากหัวหน้างานจากคนรักจากคนในครอบครัว โอ้โห คืออะไรวะ อ้าวไม่ทันอ้าว <laughs> อ้าวไม่รีบถามช่วยไม่ได้ <laughs> อุ้ยสามตัวตรงอุ้ยตายแล้วท้ายสามตัวแตกด้วยโอ้ยตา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 ย <laughs> อุ้ยตายแล้วให้สามตัวแตกด้วยเออตัวกูเนี่ยแตก <laughs> อ้าวต่อ ถามช้าเออโทษใครไม่ได้นะแม่ให้แล้ว <laughs> อ่าใบนี้นะบอกแล้วนะตัวเราเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นะชาวราศีตุลนะ นะ จะไม่ได้รับความยุติธรรมจากคนใกล้ตัวคนรอบข้าง นะเออเพราะฉะนั้น ว่าง่ายถูกลำเอียงเอ็นเอียงอ่ะ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เอาว่าเรามองเน้นในเรื่องของงานงานเราเอกสารเราก็ต้องตรงเป๊ะๆไปแล้วกันนะแค่นั้นนะคะต่อมาปัญหาจุกจิกอย่าท้อนะคะปัญหาจุกจิกอย่าท้อ นะเออ แก้ไขได้เคลียร์ได้เหมือนแบบเรื่องนี้เคลียร์จบเรื่องใหม่มาเรื่องอีกเรื่องเคลียร์จบอีกเรื่องมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพิ่งได้ยินให้ถามเลขเออ โอบอ้อมอารีเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดมาอีกแล้ว อืมนะช่วยเหลือเขาแต่เราเดือดร้อนแต่ไพ่ใบนี้บอกความสำเร็จนะไพ่ใบนี้บอกถึงความสำเร็จนะคะแต่จิตใจดีชอบช่วยเหลือเขานะคะแต่บางครั้งเราจะเดือดร้อนเองนะคะ อ่ะ อย่าเอาแต่ใจ อย่าใจร้อนนะนำพาความเดือดร้อนมาให้นะคะนะเวลาเดินทางก็ เดินทางให้ปลอดภัยอย่าใจร้อนนะครับรถขับราอย่าใจร้อนนะคะหน้าไพ่ไม่ได้รุนแรงนะหน้าไพ่ไม่ได้รุนแรงหรอกแต่ว่าแค่มองว่าเออเฮ้ยทำอะไรก็อย่าอย่าใจร้อนหรืออย่าแบบอย่ารีบอยากได้อยากด่วนเกินไป นะคะ สวัสดีค่ะนุโอเคชื่อนุเนาะโอเค ไพ่ใบนี้บอกถึงการรอคอยไพ่ใบนี้บอกถึงยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของเรานะคะนะเพราะฉะนั้นอะไรที่เริ่มต้นใหม่ อะไรที่เริ่มต้นใหม่ในเดือนนี้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ใจเย็นๆดูไปก่อน นะดูไปก่อน ศึกษาข้อมูลไปก่อนอย่าเพิ่งเริ่มต้นในเดือนนี้แต่อะไรที่เราทำอยู่ อ่าทำไปเรื่อยๆได้ นะคะ ถ้าจะต้องลงทุนใหม่เห็นหุ้นตัวใหม่หน้าลงใจเย็นๆไม่ใช่จังหวะดี ไม่ใช่จังหวะที่ดีของเรา เนาะต่อมานะคะต่อมาใบนี้นะคะบอกถึงการตัดสินใจไม่ได้ อันนี้ราศีตุลอันนี้ราศีตุลจากฟ้านะอันนี้ คือตัดสินใจไม่ได้ เอาไงดีซ้ายขวา จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้ออกแนวสับสนไม่ใช่ไม่ใช่สับสนออกแนวรักพี่เสียดายน้อง นะคะรักพี่เสียดายน้องนะ ต่อมาใบนี้อ่ะใบนี้มันแฝงเรื่องเอกสารนะเพราะฉะนั้นเด่นชัดเด่นชัดทำไมห้องนี้มียุง เพราะฉะนั้นเด่นชัด เด่นชัดให้ระวังเรื่องเอกสารนะ เออใครทำงานด้านเอกสารเกี่ยวข้องกับเอกสารก็ต้องตรวจทานดูดีๆนะคะแต่ใบนี้ข้อดีคือเป็นมิตรรักเป็นที่รักนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหุ้นส่วนแฟนกัลยาณมิตรทั้งหลายแหละนะคะเออพร้อมช่วยเหลือพร้อมเกื้อกูลเราอยู่แล้วนะคะเป็นมิตรรักเป็นที่รักของคนทั่วไปนะคะนะ รักสิบเกียรติร้อย <laughs> เอานะมีคนรักเยอะมีคนรักเยอะนะมีคนรักเยอะ ใบนี้ไพ่เดินทางเนาะ แต่มันเป็นไพ่แต่มันเป็นไพ่ เงิน เพราะฉะนั้นในเดือนกุมภานะคะของชาวราศีตุลนะคะเดือนกุมภาของชาวราศีตุลนะคะ มีเงินเข้า มีเงินเข้าเรื่อยๆหาเงินเก่งเนาะหาเงินได้หลายทางด้วย เออแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ก้อนที่เราคาดหวังอะก้อนใหญ่ยังคงต้องรออยู่ แต่เงินเล็กเงินน้อยอะเข้า นะคะเพราะฉะนั้น ถ้ามองเรื่องการเงินถือว่าโอเคนะคะในระดับหนึ่งแล้วอ่ะต่อมาบทสรุปนะคะของชาวราศีตุลใบนี้บอกแล้วเนาะ ถามว่าภาพรวมความสำเร็จดีไหมจริงๆอ่ะภาพรวมความสำเร็จด้วยความที่มีด้วยความที่ความหมายเขาออกแนวอุปถัมภ์นะคะเพราะฉะนั้นความสำเร็จอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่า แต่ว่าออกแนวมีคนช่วยหรือเส้นสาย นะคะนะออกแนวมีคนช่วยหรือเส้นสาย อ่าถึงแล้วอ๋อแกะแล้วขอบคุณมากๆแบงค์ทายถูกด้วยว่าเจ๊ให้อะไร <laughs> ปลุกเสกแล้วนะ อ่ะทีนี้มาดูที่บทสรุปปู่ บทสรุปปู่นะคะอ่าเน้นเรื่องงานเนาะอดทนฝ่านะไพ่ใบนี้ฤาษีพังคารนะคะฤาษีพังคารบอกถึงการ การทำงานการอดทนทุกสิ่งอย่างนะคะ นะชาวราศีตุลเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นะคะจะเน้นเรื่องงานออกแนวบ้างงานแล้วก็คือใครบอกให้ทำอะไรนายสั่งทำอะไรกูทำกูทำนะเออ อดทนเก่งด้วยที่สำคัญอดทนเก่งด้วย ไพ่เดินดงคือการเดินทาง นี่ ชัดเจนเนาะ ชัดเจนนะว่าราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์เดินทางบ่อยนะคะจะไม่ได้อยู่กับที่จะไม่ได้อยู่กับบ้านอาจจะไปต่างจังหวัดอาจจะแบบเออแทบจะแทบจะห่างครอบครัวเลยแหละ นะคะแทบจะห่างครอบครัวเลยแหละ นะคะนะ ต่อมาบทสรุปสุดท้ายฤาษีพระเกศคือการคิดต่อยอดนะคะ ดาวเกตเนี่ยคือหัวสมัยใหม่ทำอะไรใหม่ๆหรือเป็นพวกแบบเทคโนโลยีใครที่อยากจะแบบใครที่อยากจะทำพวกออนลงออนไลน์อะไรในเดือนกุมภาพันธ์ทำได้นะคะเออแต่คือหมายความว่าถ้าเราทำออนไลน์อยู่แล้วมันจะดีขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพิ่งจะเริ่มต้นทำศึกษาข้อมูลก่อน นะคะนะหน้าไพ่ปู่ไม่มีเสียเนาะอ่าถือว่ากลางๆเน้นเรื่องงานเน้นแบบหางานหาทำหาหาทำอ่ะนะคะแล้วก็ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะนะต่อทีนี้มาดูเป็นเรื่องๆนะคะสรุปเป็นเรื่องๆนะคะอ่าสรุปเป็นเรื่องๆเรื่องงานนะคะ เรื่องงานออกมาหนึ่ง ออกมาไปเดียวเองเนาะปัญหาจุกจิกนะ งานปัญหาจุกจิกอย่าท้อนะ แก้ได้อยู่แล้วล่ะปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆในเรื่องของงานนะคะอ่าต่อมาไพ่อุปสรรคล่ะไพ่อุปสรรคออกมาสองใบ ความเอาแต่ใจสุดท้ายก็ตัดสินใจไม่ได้ สุดท้ายก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าเอาไงดี เลยตัวเราเองล้วนๆไม่ใช่ตัวใครเลยอุปสรรคไม่ได้เกิดจากใครเกิดเจอเกิดจากตัวเราเองล้วนๆนะคะนะ ทีนี้มาดูความรักความรู้สึก หนึ่งสองสามสามใบออกมาสามใบนะคะ เหินห่างเนาะแต่ก็แบบใครที่ใครที่มีความรักมีแฟนอยู่นะคะก็มันก็โอเคแหละแต่ว่าช่วงนี้จะรู้สึกห่างไกลกันหน่อยนะคะบางครั้งก็รู้สึกรู้สึกเหมือนเหินห่างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนโสดเนี่ยคนโสดอาจจะได้พบรักจากระหว่างทางการเดินทางนะคะเออหรือเพื่อนแนะนำเนาะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะทีนี้มาดูการเงิน การเงินเรื่องเงินเรื่องเงินออกมาใบเดียวเนาะก็ยังมีโชคลาภอยู่บ้างประปรายก็ถือว่าโอเคนะคะโชคลาภจากการเดินทางด้วยนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ อ่าทีนี้ดูที่ไพ่ใหญ่ไพ่ใหญ่ออกมาหนึ่งสองสามนะคะไพ่ใหญ่ที่ออกมาความสำเร็จไม่ค่อยสองใบเนี้ยอันเนี้ยก่อนรับการรอคอยนะอันเนี้ยห้าสิบห้าสิบแต่อันเนี้ยอาจารย์ให้เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันเป็นผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะหรือมีอ่าไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่ามีคนคอย support นะคะมีคนคอยช่วยเหลือเรานะคะนะมองด้านดีแต่อีกด้านนึงที่บอกนะเหมือนน้ำท่วมปากนะคะมีความลับมีอะไรที่แบบพูดหรือบอกหรือเล่าอะไรให้ใครฟังไม่ได้เลย นะคะ อ่ามีอะไรที่ปกปิด เออถ้ามีแฟนก็เปิดเผยตัวตนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยออกแนวออกแนวกลายเป็นมือที่สามเขาตัวเรานะ เป็นลักษณะนี้นะคะ โอเค อ่ะทีนี้ดูภาพรวมทั้งหมดถือว่ากลางๆนะคะไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เลยซะทีเดียวนะคะบางอย่างก็มีสำเร็จโชคลาภมีบ้างประปรายนะคะอืม ก็ยังดียังมีแบบว่าเพื่อนที่ดีก็มีนะคะสำคัญระวังเรื่องงานเอกสารนะสำคัญระวังเรื่องงานเอกสาร นะคะโอเคจบสำหรับชาวราศีตุลนะคะสำหรับชาวราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์นะคะจบ